สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ลับลวงพราง ช่องที่พาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าลี้ลับ ความเชื่อโบราณที่ถูกกลบฝัง และประสบการณ์ขนหัวลุกที่หลายคนไม่กล้าเล่า ถ้าคุณชอบ เรื่องผี เรื่องจริงที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือความเชื่อท้องถิ่นที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความหลอนจากเรา คืนนี้เราจะพาคุณไปยังวัดร้างกลางป่าที่เคยเป็นลานประหารนักโทษ และกลองโบราณที่มีเสียงสะท้อน แม้ไม่มีใครแตะต้อง เรื่องนี้คือประสบการณ์จริงของนักศึกษาฝึกงาน ที่บังเอิญไปสัมผัสของต้องห้าม และปลุกวิญญาณที่ไม่ควรถูกรบกวน เสียงกลองศีรษะยังคงดังก้อง แม้ไม่มีมือใดตี ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ ใส่หูฟัง และฟังไปพร้อมกันครับ ผมชื่อบอยครับ ตอนนั้นผมเรียนปี สี่ สาขาประวัติศาสตร์ศิลป์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง หน้าร้อนปีนั้น ผมได้รับมอบหมายให้ฝึกงานภาคสนามกับอาจารย์ประจำคณะ โดยต้องไปสำรวจวัดโบราณที่ถูกลืมในจังหวัดสุโขทัย วัดนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่ท่องเที่ยว ไม่มีใครดูแล เป็นวัดร้างที่ไม่ได้มีพระจำพรรษามาหลายสิบปี ข้อมูลในทะเบียนโบราณสถานบอกแค่ว่าเคยเป็นวัดใหญ่สมัยสุโขทัยตอนปลาย แต่ไม่มีใครรู้ว่าเคยเป็นลานประหารนักโทษ ผมเดินทางไปกับเพื่อนอีกสองคน ชื่อพีชกับโอม เราขับรถกระบะเข้าไปทางลูกรังลึกเข้าไปในป่า จนเจอซากวิหารเก่า ผนังปูนลอกจนเห็นอิฐ พระพุทธรูปเหลือแต่ฐาน มีเศษกลองโบราณพิงอยู่กับเสาไม้ผุๆ ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าเขตวัด อากาศเย็นลงแบบผิดธรรมชาติ เสียงนกร้องเงียบกริบ เหลือแต่เสียงใบไม้เสียดสีกัน พีชพูดเล่นๆว่า เฮ้ย หรือวัดนี้จะมีผีวะ โอมตอบทันที กูกลัวอย่างเดียว ผีหัวขาด กูเคยฝันเห็นมันตอนเด็ก ผมหัวเราะ แต่ในใจกลับรู้สึกหนาวหนาว เราเริ่มเดินสำรวจ ถ่ายรูปบันทึกภาพโบราณวัตถุ ผมเองเข้าไปดูใกล้ๆกับกลองใบนั้น ตัวกลองใหญ่ราวกับเคยใช้ในสงคราม แต่สิ่งที่สะดุดตาคือ คราบสีน้ำตาลคล้ำติดอยู่รอบขอบไม้ มีกลิ่นคาวเหมือนสนิมเหล็กหรือเลือดเก่าๆ พอผมแตะกลองเบาๆ มันสะท้อนเสียงกลับมา เหมือนมีคนตีจากด้านใน ผมสะดุ้งมองหน้าพีชกับโอม พวกมันยืนอยู่คนละมุม ไม่มีใครอยู่ใกล้กลอง เราคิดว่าอาจเป็นสัตว์หรือเสียงสะท้อนก็ได้ เลยไม่ใส่ใจ แล้วนั่งพักกินข้าวใต้ต้นโพหน้าวัด แต่ระหว่างกินพีชพูดเบาๆว่า เมื่อกี้กูเห็นคนเดินในวิหาร แต่หัวไม่มีอะ คืนนั้นเรานอนกันในโฮมสเตย์เล็กๆ ในหมู่บ้านใกล้ป่า ผมฝันแปลกมาก ในฝันผมอยู่ในวิหารนั้นอีกครั้ง มีคนหมอบรอบกลอง เป็นคนหัวขาดหลายคน แล้วเสียงผู้ชายดังขึ้นจากด้านหลังผมว่า มึงเหยียบหัวกู ผมหันไปเห็นตัวเองยืนอยู่บนหัวคนที่กลิ้งอยู่บนพื้น เลือดไหลลงมาเต็มขา ผมสะดุ้งตื่นกลางดึกรีบเข้าห้องน้ำ ขณะที่ล้างหน้า ผมเงยหน้ามองกระจก เงาสะท้อนด้านหลังผมเหมือนมีคนยืนอยู่ แต่หัวยุบลงต่ำระดับบ่า เหมือนไม่มีหัว เช้าวันถัดมา ผมไปถามผู้ใหญ่บ้าน เขาแนะนำให้ไปหาหลวงตาอิน วัดข้างๆป่าที่เคยบวชมาแต่หนุ่ม ท่านเล่าให้ฟังว่า วัดนี้เดิมเคยเป็นที่ประหารนักโทษทางการเมือง คนที่มีความรู้หรือเคยบวชมาก่อนจะไม่ถูกตัดหัว แต่คนธรรมดาโดยเฉพาะพวกก่อกบฏจะถูกตัดหัวแล้วเผาหัวในกลองศึก เพื่อไม่ให้วิญญาณไปผูกกับใครหรือกลับมาอาฆาต หลวงตาบอกว่า กลองใบนั้นเรียกว่ากลองศีรษะ และถ้าใครไปแตะโดยไม่มีพิธีบอกกล่าว วิญญาณที่ถูกผนึกอยู่จะรู้สึกว่าถูกรบกวนและตามติดคนนั้น ผมฟังแล้วหน้าชา เพราะผมคือคนที่แตะกลอง เราตัดสินใจกลับไปวัดอีกรอบเพื่อถ่ายให้ครบ แต่ระหว่างที่พีชเดินเก็บภาพ เขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตาม หันไปไม่มีใคร แต่พอหันกลับ เงาสีดำหัวขาดกำลังเดินอยู่หลังเขาประมาณห้าเมตร เขาหนีมาหาพวกเราหน้าซีดเหมือนคนหมดแรง ก่อนกลับผมเห็นอะไรบางอย่างใต้กลอง เลยลองใช้ไฟฉายส่องดู เป็นเศษกระดูกขนาดเท่าฝ่ามือ พร้อมผ้าแดงห่อบางส่วนไว้ ผมรู้ทันทีว่านั่นคือกระโหลกส่วนหน้าที่อาจเคยเป็นหัวของใครบางคน คืนสุดท้าย ผมไปหาหลวงตาอินอีกครั้ง ท่านบอกว่าต้องเผาเศษหัวนั้นซ้ำอีกครั้ง พร้อมจุดธูปเชิญดวงวิญญาณกลับไปให้เรียบร้อย และห้ามพูดคำว่า ขออโหสิ เพราะดวงวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้อโหสิง่ายๆ แต่ต้องรู้ว่าเรายอมรับว่าเหยียบหัวเขาโดยไม่ตั้งใจเท่านั้น เรากลับไปเผากระดูกในป่าหลังวัด พอไฟเริ่มลุกขึ้น มีลมแรงพัดมาเป็นสาย เสียงกลองดังตึง ตึง ตึง ดังก้องในหัวผม ทั้งที่กลองอยู่ไกลหลายเมตร และเงาคนหัวขาดก็ค่อยๆ จางหายไปในควันไฟ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่ฝันอีก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะสอนน้องฝึกงานรุ่นใหม่ ผมเผลอพูดว่า ถ้ามีโอกาสจะกลับไปเก็บรายละเอียดกลองใบนั้นอีกครั้ง คืนนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบในหูว่า กูยังอยู่ กูยังเดินอยู่ แค่ไม่ให้มึงเห็น